ลอยกระทงทะเลลอยกระทงเอาจับดีจับคอจับคอฟามิโก ลอยกระทงนี่จับคอฟามิโกไปดิ
ลอย
ลอยกระทง ลอยกระทงลอยกระทง ตกกันเหรอ ได้ไปบ้าง สวัสดีครับน้องชีวา
สวัสดีค่ะ
น้องชีวากำลังจะไปไหนครับ
ไปเล่นน้ำคลองค่ะ
<laughs> พ่อนายกำลังจะพาน้องชีวาไปเล่นน้ำคลองนะครับ อยู่ที่นาน้องชีวานะ นี่ทางไปนะครับผม ไปกันเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
Go go
ไปดี
<laughs> โอเคไปก่อนนะครับ ไปเจอกันที่
ทุ่งนา
คลองเลยนะครับผมไปที่ไปที่ทุ่งนาน้องชีวาเลยนะครับ นี่โอ้โหน้องชีวาข้าวเขียวแล้วลูกดู อู
โอ้
้
เขียวมาก
อู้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 นี่นะครับทางไปนา
อันนี้ก็เขียวค่ะ
อ๋อฝั่งขวาฝั่งขวาดูฝั่งขวาแล้วฝั่งพ่อนายด้วยโอ้โหเขียวหมดแล้วนะครับ โอเคไปกันเลย น้องชีวา
ค่ะ
น้ำเต็มคลองเลยลูกดู
โอ้ my god
<laughs> อะไรนะ
โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god น้องชีวาบอกนี่นะครับเดี๋ยวจะพาน้องชีวาเล่นน้ำคลองนะครับผม น้ำไหลนะครับนะเขาเปิดน้ำมานะปีนี้นะ
เมื่อวานน้ำไม่มีเลย
เมื่อวานน้ำไม่มีเลยนะลูกเนาะ
แต่น้ำตอนนี้เต็มอ่ะ
<laughs> โอ้โหเขาเปิดน้ำใส่นานะครับ
โอ้ my god
ข้าวก็เขียวแล้วนะครับผม นี่นี่เขาพี่ๆเขาเล่นตรงนี้เมื่อวานตรงข้ามเนี่ยเขากระโดดเล่นน้ำตรงสะพานเลยนะครับเนี่ยเดินแล้วก็กระโดดเล่นนะครับ โอ้โหน่าสนุกมากเดี๋ยวจะพาน้องชีวาไปเล่น
ก็ขึ้นแล้ว
วันนี้พ่อนายก็ได้เตรียมอุปกรณ์การเล่นน้ำมาให้น้องชีวาด้วยก็คือหนึ่งชูชีพ
ห่วงยาง
สองห่วงยางด้วยนะครับนะ โอ้โห
จะเอา
ยาวเลยยาวเลยเดี๋ยวไปให้ถึงทุ่งนาเราก่อนนะลูกเนาะค่อยเล่นเนาะ
ชีพอะไรเอาห่วงยาง
โอเค
โอ้ นะ ห่วงยาง เอาของตู
โอ้โห แล้วก็มี ห่วงยางสองแบบนะชีวา
ค่ะ
น้ำไหลด้วยนะ เนี่ย
นะคะ
<laughs> ห่วงยางมีนกฟลามิงโกดูดูมีนกฟลามิงโกแล้วก็มีห่วงยางตัวนี้แล้วก็มีชูชีพให้น้องชีวาด้วยนะ เอาใส่แขนเข้าไป ใส่เข้าไปเถอะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไอ
เพราะว่ามันที่เจ็บคอหนูใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาห่วงยางตัวไหน เอานั่งลง
พ่อตก
เอา <laughs> ใจเย็น นี่ชีวา ชีวามา เอาชีวาเอาขาใส่ เฮ้ยเอาขาใส่เอาขา
พ่อใส่ไม่ได้
โอเค
เออเต็มทั้งตัวแหละ
เดินลง เดินลงไปเลย ไหนไหนดูดูชุดดูน้องชีวาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
น้องชีวาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
สองนิ้วหน่อย <laughs> ไปหนีลงมา ลงมาเลย
อันนี้แตะอันนี้
เออ
ไม่นะ
เออลงมาเลย
ไม่นะ
เบาๆนะค่อยๆลง
ขอก่อนนะลงแล้วนะ
เออ ค่อยๆลง
อ้าวมาช่วยหนูหน่อย
ลอง ลองลองลอง
ช่วยหนูหน่อย
ลองปล่อยสิไม่ไม่ลองชีวาลองปล่อยเลยมันจะไหลไปไหมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยว
ช่วยหนูหน่อย
โอ้ไหลไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยน้ำคลองไหลเฮ้ยเฮ้ย ไหลแล้ว โอ้โห ไปเลย เฮ้ยมันไหลเหรอ ขาน้องชีวาถึงไหม
ไม่ถึง
เหรอโอเค เฮ้ยไปไกลแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไป โอ้โอ้ ไปไกลแล้วโอ้ โอ้ ชีวา สองนิ้วหน่อย วู้
มานี่มานี่ก่
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่หนูจะทำแบบนี้นั่งแบบนี้
อะไรเนาะ จะทำอะไรเนาะ จะเอาลงน้ำเลยเหรอ ไป ไหนเอาลงยังไง
อารมณ์แบบนี้นะ ดูนะ
<laughs> ดูนะ นั่งได้ไหมเนาะ หัวซักซะเนาะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ย ลมพัดเย็นสบายมาก พ่อนายก็รถมาจอดตรงนี้นะครับ ข้างๆก็เป็นท้องทุ่งนานะครับ อันนี้ ไปตรงนู้นก็เป็นนานะครับ นี่นาน้องชีวานะ อืมพ่อนายก็กางเต็นท์ให้น้องชีวาเล่นตรงนี้นะ น้องชีวา ชีวาทำอะไร
เมื่อกี้จมหน้าค่ะ
ขึ้นบันไดนะลูกนะ เห็นไหมบันได เออเออสู้เขาขึ้นได้ไหม เฮ้ยฟามิโกไปแล้ว เออเออ ก็ไม่ลึกมากนะครับ
ช่วยหนูหน่อยหนูไปไกลแล้วแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวพ่อนายไปช่วยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาน้องชีวาขึ้นก่อน จ้า เดี๋ยวพ่อนายไปช่วย ดูวิธีช่วยของพ่อนายนะ ชีวามาพ่อนายจะช่วย นี่พ่อนายเอาไม้ก่อน <laughs> เออ มา มา น้ำไม่ลึกนะครับ น้องชีวายืนได้ประมาณแปดสิบเซน จับไม้ค่ะ จับไม้ จับไว้เออ เย้ อะไรคะ <laughs> ฟามิโก ไปไหนอีก ไปช่วยฟามิโกเหรอ เออ ค่อยๆเดินไปลูก เออ ค่อยๆเดินไป น้ำมันไหลนะครับ น้ำมันไหลมาทางนี้นะ น้องชีวากำลังพยายามจะ เออสวนทางกระแสน้ำนะ แต่ลมพัดไปทางนู้นนะ นกฟามิโกไปทำไมไปทางนู้นน่ะ <laughs> ไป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  ไปเอาเร็วๆ โอเคค่ะ
เลย
อย่างนี้เลยนะ
โอเค
ปล่อยเลยนะ
ไปเลย
ลอยกระทงไปลอยกระทงเอาจับ นี่จับคอจับคอฟลามิโก ลอยกระทงนี่จับคอฟลามิโกไปที่
ลอย
ลอยกระทง ลอยกระทงลอยกระทง เฮ้ยลอยแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย
เลิกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ตกแล้วเหรอได้ไปบ้าง
พ่อพ่อพ่ออุ้มหนูขึ้นหน่อย
ฮะ
พ่ออุ้มหนูขึ้นหน่อย พ่ออุ้มหนูขึ้นหน่อย
จับคอตัว
อยากไปทางนั้นน่ะ
โอ้
พ่อหนูอยากไปทางนั้น ว้าวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ พ่อ
อ่ะ อ่ะ
พ่อ
เดินเดินเดิน อร่อย ถูกว่ายน้ำว่ายน้ำ
พ่อหนูอยากไปตรงนั้น
น้องชีวา
ฮะ
อ่ะ ไป ฟาบิโกรั่วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหพ่อนายนอน รอน้องชีวานะครับ ให้น้องชีวาเล่นน้ำดู
พ่อหนูเปลี่ยนห่วงยางค่ะ
<laughs> น้องชีวาเล่นฟามิโก นายนอนอยู่ ในใต้เต็นท์นะครับ ดูบรรยากาศโอ้โห ฝั่งนู้นก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ อันนั้นท้องทุ่งนานะ เนี่ย ข้างหลังรถพ่อนายก็ท้องทุ่งนานะครับท้องทุ่งนา นี่ก็เป็นคลองชลประทานนะครับบ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับฝั่งนู้น
ก้อนหินมันเจ็บอ่ะ
<laughs> ดูน้องชีวาเล่นน้ำสนุกสนานมาก นี่ครับ <laughs> ชูสองนิ้วอีกต่างหากสู้มากเลยเนาะ <laughs> โอ้โหอันนี้ก็เป็นนาข้าวของน้องชีวาเองนะครับเนี่ยเขียวๆเนี่ย อ่ะน้องชีวาฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe บ๊ายบายสวัสดี
อย่าลืมกดอะไร
ก็ดิ่งกุ้งเกงกุ้งเกงให้น้องเชวาครับบ๊ายบายสวัสดี
โอเค อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องชีวาด้วยนะครับแจ้งเตือนว่าพ่อนายและน้องชีวาทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะคร
คั่ะ
บ โอ้ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพ่อนายจะเดิน เดินไปให้ดูนะครับ นี่ พ่อนายเดินมา พ่อนายจอดรถ โอ้โห ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายมาก ยาวเลยนะครับ นาน้องชีวานะ นี่ทางลงไปนะครับมันก็จะมี มีเอ่อมีบ่อน้ำมีสระปลาบ่อปลาอยู่นะครับนะ ฝั่งนู้นนะ โอ้โหลมพัดเย็นสบายครับผมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา บ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ลมธรรมชาติ